สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิบ่มีได้เฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิมีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ความรักกิ๊กกิ๊กหยอกหลอกของเด็กน้อยป.2ค่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งแม่บ้านไปรับลูก บัดทีนี้ลูกก็เลยเว้าให้ฟังว่าซั่นว่า แม่ก็ว่า เอ๊ะ ว่าอีหยังน้อ เพิ่นก็เลยว่า แม่แม่ วันนี้อ่ะ เพื่อนน่ะแอบชอบเพื่อนว่าซั่นว่า เพื่อนผู้ชาย หมู่ผู้ชายนะพี่น้อง แอบมักหมู่แม่หญิงนำกัน บัดทีนี้เพิ่นก็เลยไปเห็นเขาเขียนจดหมายสิบอกรักกัน เพิ่นก็เลยว่าไปเห็นหมู่ก็เลยว่าห้ามบอกใครนะ เพิ่นว่า บัดทีนี้ลูกสาวแม่บ้านก็เลยว่า ได้ว่าซั่นว่า ความลับบ่มีในโลกดอกพี่น้องเนาะ แม่นบ่คะแม้กระทั่งเด็กน้อยนำกันเอง ลูกสาวก็ว่า ก็หนูก็ไม่ได้บอกนะ อ้าว แล้วเพื่อนรู้ได้ยังไง เฮาก็ว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เลยว่า ก็หนูก็ไม่ได้บอก แต่เรียกเพื่อนมาดู ว่าซั่นว่า หมู่ก็เลยฮู้เบิดห้องว่าหมู่แอบมักกันเด้พี่น้อง <laughs> นี่แม่บ้านก็เลยอยากหัว โอ๊ย ความรักของเด็กน้อยเนาะ puppy love นี่เขาเอิ้น นี่ล่ะ แม่ก็เลยหัวขวัญ แม่บ้านหัวขวัญลูก ความลับบ่มี ก็นี่แหละความลับก็คือห้ามไปบอกใคร เพิ่นก็ว่า หนูไม่ได้บอก หนูเรียกมาดูเลย หนูไม่ได้บอก หนูไม่ได้บอกว่าใครแอบชอบใคร แต่ว่าหนูเรียกมาดูว่าเขาเขียนจดหมายหาใคร ว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ แม่บ้านก็เลยอยากหัว เรื่องเด็กน้อย ความลับบ่มีตั๋วนี่ ว่าซั่นดอก บาดทีนี้ เอามาเข้าเรื่องตามภาพ ตามมันคลิปที่แม่บ้านลงค่ะพี่น้อง จบแล้วความรักของเด็กน้อย puppy love เด็กน้อยป.2ว่าซั่น บาดทีนี้มาเบิ่ง แม่บ้านก็นั่งเบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะ บาดทีนี้เบิ่ง เอ้า พี่กับน้องเฮ็ดหยังกัน อ่านหนังสือ อ่านนิทานให้น้องฟัง น้องก็อยากให้อ้ายอ่านให้ฟัง เพิ่นก็นั่งฟังอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่งฟัง อ้ายก็อ่านให้ฟัง เพิ่นก็อธิบายนู่นนี่นั่น เว้าบ่ทันเป็นดอกพี่น้อง กำลังหัดเว้า อ้ายก็อ่านหนังสือออกแล้วก็อ่านนิทานให้น้องฟังค่ะ นี่ กุ๋งกิ๊ง เพิ่นอธิบายฟัง แต่ว่ามื้อนี้แม่บ้านก็สิลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพจเป็นกำลังใจให้แม่บ้านแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ขับถ่ายเป็นเวลาให้ดี ก่อนเดินจากห้องน้ำ หนูต้องจดจำ ล้างมือทุกที เชื่อฟังสิ่งที่แม่บอก จะอึออก ไม่ทรมานอย่างนี้ กุ๋งกิ่งปรับเปลี่ยนนิสัยกินผักผลไม้ทุกอย่างที่มี กินง่ายถ่ายคล่องแล้วล่ะ ไม่ต้องอะร้องครางอึอีอี ขับถ่ายเป็นเวลาทุกวัน ตื่นเช้าแปรงฟัน นั่งส้วมทันที สบายท้องไม่ต้องร้องไห้ อึออกง่ายง่ายอารมณ์ดีดี จบแล้ว นี่อาจจะนี่ ไปไปไป